อดทนหน่อยนะ
ได้ยินไหมครับ
ฉันกำลังมารับสาย รอสักนิดนึง ถือสายรอฉันสักครู่
เสียงผมเอง
ฉันกำลัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึ๋งหนืดอีกเช่นเคยครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยแนะนำวิธีการตั้งเสียงรอสายในแอปพลิเคชัน Line ด้วยฟีเจอร์ของ Line Melody นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นฟีเจอร์ที่ให้เราสามารถเลือกเพลงมาตั้งค่าเป็นเสียงรอสายเสียงเรียกเข้าในแอปพลิเคชัน Line ได้นั่นเองนะครับ และล่าสุดสำหรับฟีเจอร์ Line Melody เราสามารถใช้เสียงของเราเองนะครับ เสียงที่เราตั้งค่าเอง เสียงที่เราบันทึกเอง เอามาเป็นเสียงรอสายเสียงเรียกเข้าได้แล้วครับคุณผู้ชม และในวันนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าใช้งานในส่วนนี้ด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line ของเราเลยครับ ปึ๊บพอเข้ามาในแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่หน้าหลักหน้าแรกของเราเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเข้าไปที่เมนูร้านเมโลดี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหน้าหลักของคุณผู้ชมที่หัวข้อบริการนะครับ ไม่เห็นร้านเมโลดี้เนี่ยให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ดูทั้งหมดได้เลยนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเจ้าเมนูร้านเมโลดี้เนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าหลักหน้าแรกตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราเข้ามาในร้าน Line Melody แล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราครับ ที่อยู่บริเวณมุมซ้ายบนนั่นเองนะครับ เข้าไปเลยครับปึ๊บ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ในกรณีที่คุณผู้ชมเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ มันจะเด้งไปที่หน้าขออนุญาตนะครับ ให้คุณผู้ชมอ่านเงื่อนไขแล้วก็ติ๊กถูกให้หมดนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่มยินยอมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์แบบนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ของ Line Melody ของเราแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมไปที่หัวข้อ Melody by me หัวข้อสุดท้ายตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บพอเข้ามาในหัวข้อ Melody by me แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่ปุ่มสร้างเสียงเมโลดี้ของคุณนั่นเองนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมใส่อีเมล password บัญชี LINE ของเรานะครับ เพื่อยืนยันเข้าสู่ระบบ1ครั้งครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยครับปึ๊บ จากนั้นนะครับมันจะมาที่หน้ารหัสยืนยันตนนะครับ ตรงนี้ของผมก็จะเป็น 6030 นะครับ ให้คุณผู้ชมกลับออกมาหน้าหลักครับปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่บัญชี LINE ของเราครับปึ๊บ จากนั้นให้ใส่รหัสยืนยันครับ 6030 พอเราใส่รหัสถูกต้องแล้วคลิกที่ยืนยันตัวตนครับปึ๊บ จากนั้นกดตกลงครับปึ๊บ จากนั้นให้คุณผู้ชมกลับออกมาหน้าหลักเหมือนเดิมครับปึ๊บ ไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome ครับ ปึ๊บ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ยืนยันตนตัวเบราว์เซอร์กับตัวแอปพลิเคชัน Line เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้เรามาติ๊กที่ปุ่มยอมรับเงื่อนไขครับปึ๊บพอเราติ๊กที่ปุ่มยอมรับเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่ปุ่มเริ่มใช้เลยปึ๊บหลังจากที่เราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้าบันทึกเสียงนะครับ ตรงนี้มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาขออนุญาตใช้ไมโครโฟน เพื่อที่จะใช้ไมโครโฟนของเราบันทึกเสียง แล้วตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าหรือว่าเสียงรอสายนั่นเองนะครับ ให้คุณผู้ชมคลิกอนุญาตได้เลยครับปึ๊บ อนุญาตไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บหลังจากที่เรากดอนุญาตทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่ปุ่มสร้างเสียงได้เลยครับปึ๊บ จากนั้นมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะครับ ให้เราตั้งชื่อเสียงของเราก่อนนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ ตรงนี้คุณผู้ชมจะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ พอเราตั้งชื่อไฟล์เสียงของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเมื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถกดบันทึกเสียงได้เลยครับ โดยมันจะบันทึกเสียงสูงสุด 30 วินาทีนะครับ เอาละครับ เตรียมพร้อมกดกันเลยปึ๊บ อดทนหน่อยนะ ฉันกำลังมารับสาย รอสักนิดนึง ถือสายรอฉันสักครู่ หลังจากที่เราบันทึกเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้เลยครับ โดยคุณผู้ชมสามารถลองฟังเสียงได้นะครับ กดเพลย์ตรงนี้ได้เลยครับ
อดทนหน่อยนะ ฉันกำลังมารับสาย รอสักนิดนึง ถือสายรอฉันสักครู่
ถ้าคุณผู้ชมบันทึกแล้วรู้สึกไม่ชอบใจก็สามารถมากดที่ปุ่มลบได้นะครับ หรือว่าคุณผู้ชมจะกดบันทึกไว้ก่อนเป็น playlist นะครับ แล้วบันทึกเสียงใหม่ได้เรื่อยๆเลยครับ เราสามารถบันทึกกี่เสียงก็ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมแน่ใจแล้วว่าจะเอาเสียงนี้ตั้งเป็นเสียงรอสาย หรือว่าเสียงเรียกเข้านะครับ ให้คุณผู้ชมมาคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเป็นเมโลดี้ได้เลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากที่เราคลิกดาวน์โหลดเป็น Line Melody แล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่แอปพลิเคชัน Line ครับ โดยตรงนี้เราจะต้องซื้อเสียงเมโลดี้ที่เราสร้างนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ราคา 100 เหรียญนั่นเองนะครับ ผมก็จะกดซื้อเลยครับปึ๊บ อย่างตรงนี้มันจะขึ้นว่าเหรียญของผมไม่พอนะครับ เราต้องเติมเหรียญนะครับ ผมก็จะกดตกลงเลยครับปึ๊บ 100 เหรียญก็จะอยู่ที่ 59 บาทนั่นเองนะครับปึ๊บ หลังจากที่เราคลิกที่ปุ่มชำระแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมสามารถกำหนดช่องทางชำระได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหักผ่านซิม หักผ่าน True Money นะครับ หักผ่านบัตรสามารถคลิกเข้าไปเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกช่องทางการชำระแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มซื้อได้เลยครับปึ๊บ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราใส่รหัสยืนยันเพื่อการชำระนั่นเองนะครับ พอเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดยืนยันได้เลยครับปึ๊บก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเติมเหรียญเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งกลับมาที่หน้านี้ครับ จากนั้นเราก็กดซื้ออีกหนึ่งครั้งครับปึ๊บ หลังจากกดซื้อแล้วนะครับ มันก็จะมี pop-up เด้งให้ยืนยันนะครับ กดตกลงได้เลยครับปึ๊บ ตอนนี้เราก็ซื้อเสียงรอสายเสียงเรียกเข้าที่เราตั้งเองเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมมากดปิดหน้านี้ที่กากบาทมุมขวาบนได้เลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บหลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมเข้าไปตั้งค่าเสียงรอสาย หรือว่าเสียงเรียกเข้าที่เราเพิ่งซื้อมาได้เลยครับ โดยไปที่มุมขวาบนนะครับ เข้าไปที่ไอคอนฟันเฟืองตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ จากนั้นพอเราเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าของแอปพลิเคชัน Line แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนู Melody ได้เลยครับ ปึ๊บพอเข้ามาในเมนู Melody แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมี 2 หัวข้อหลักๆ ให้เราตั้งค่านะครับ ก็จะมีเสียงเรียกเข้ากับเสียงรอสายนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเข้าไปตั้งเสียงรอสายนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเลือกที่เมนูเลือกจากเพลงที่ซื้อไว้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับปึ๊บ ในนี้ก็จะเป็นเพลงทั้งหมดที่เราเคยซื้อมานั่นเองนะครับ แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันมีเสียงหนึ่งเป็นเสียงที่เราตั้งค่าเองนะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเสียงนี้เป็นเสียงรอสายนะครับ ก็จะติ๊กเลือกเข้าไปเลยครับปึ๊บ พอติ๊กเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามากดตกลงด้านล่างได้เลยครับ ปึ๊บ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราตั้งเสียงรอสายเป็นเสียงที่เราบันทึกขึ้นมาเองแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้อีกเครื่องหนึ่งโทรเข้าไลน์บัญชีนี้ดูนะครับ
ทนหน่อยนะ ฉันกำลังมารับสาย รอสักนิดนึง ถือสายรอฉันสักครู่
และนี่ก็เป็นฟีเจอร์ดีๆ ที่ทางแอปพลิเคชัน Line เพิ่มมาให้เรานะครับสำหรับการตั้งเสียงรอสายด้วยเสียงของเราเองนะครับ ต่อไปนี้ใครโทรหาผมก็คงจะตกใจไม่น้อยนะครับ หวังว่าฟีเจอร์นี้จะทำให้คุณผู้ชมมีความสุขแล้วก็สนุกกันนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับนายตึ๋งหนืดจะนำอะไรดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย รอสายกันหน่อยนะ